หลักฐานเอามายืนยันสิ่งที่ธกสอ่ะมาขอกูพูดออกมาทำไมเรื่อง30,000 ล้านอ่ะทำให้ธนาคารอ่ะเสียชื่อเสียงอีกเข้าไปใหญ่ เลือดไหลแทนที่จะอุดเลือดทำให้เลือดมันไหลหนักเข้าไปหนัก ทำอย่างนี้มันถูกเหรอเหมาะไหมกับการที่จะเป็นนายก
ไม่ใช่เขาต้องชัดเจนในสภาพ
หนูไม่กลัวหรอกนะจะโดนไล่ออกอ่ะ
ไม่เดือดร้อนครับ และไม่ต้องเอาโบนัสมาคู
ใช่หนูยอมเสียโบนัสหนูออกไปให้เขาลาออกโดยรับผิดชอบด้วย ลาออกอย่างเดียวไม่พอ ลาออกอย่างเดียวไม่พอ ไอ้เรียกมาทำไม เรียกมาแล้วก็มาพูด
พี่ต้อแล้วดีลนี้พี่ต้อปล่อยให้ผ่านได้ยังไงอะครับไหนว่า ทุกสินเชื่อสหภาพจะดูครับที่ประชุมวันนั้นนะครับ
จำได้ไหม ที่พูดว่า
แล้วปล่อยผ่านได้ยังไงฮะ
สัญญาลูกผู้ชายอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่พูดสัญญาลูกผู้ชายอ่ะ มัวแต่กลัวกันอยู่ได้ กลัวอะไรไม่ทราบ
เห็นความสามารถของผู้หญิงไหมครับอายไหม